เมื่อคืน เหยียบอะไรมาไม่รู้นะครับทุกคนเช้านี้ก็เลยมาเปลี่ยนยางมาปะยางเมื่อคืนนี้ใช้ยางอะไหล่ทำเอง ใช้ยางอะไหล่เมื่อคืน เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็จะลองปะดู ไม่รู้ว่า มันเหยียบอะไรไปเดี๋ยวขอดูหน่อย น่าจะพอสมควรเลย ช่างกำลังทำครับ ดูไว้เหยียบอะไรมา ต้องมีเหล็กอยู่ข้างในแน่นอนเลย เดี๋ยวต้องคอยดูนะครับทุกคน น่าจะเป็นเหล็กแท่งใหญ่ โอ้ โอ้ ดูดิ เข้ามาขนาดนี้เลยเหรอ อาแบบ โอ้ ขนาดนี้เลยทุกคน เหล็กเมื่อคืน เหล็กถนนครับ อยู่ในล้อ
ใช้ได้อยู่ยาง
ใช้ได้ไหม โอ้มันบวมหมดแล้วเนี่ย
ถ้าปากเป็นอะไรน่าจะได้
เพราะว่าอันนี้มันตีแล้วเนาะมันใหญ่เนาะ
ได้